สวัสดีค่ะพี่น้อง มามาว่างแล้วค่ะวันนี้ ไป เข้าป่าค่ะ เบิ่งดูจุลี่สิหาทางเข้าป่าพ้อบ่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าโดน มาค่ะมาตามมาเลยค่ะ นี่เด้อค่ะอากาศมื้อนี้ แดดเปรี้ยงๆอยู่ดอก พอดีจุลี่เซาเลิกขายบลูเบอร์รี่แล้วเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มื้อแรกที่จุลี่เซาขาย มื้อแรกปุ๊บจุลี่ก็พาพี่น้องลุยเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าป่าลุยลุยหยังลุยเข้าป่าเลยค่ะมื้อนี้ โซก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 โอ้งู งูอัน snake garden แล่นตัดหน้าสิโชคดีคือใดบุนี่บ่แม่นเห็ดมันเต็มป่าอยู่บ่ค่ะพี่น้อง <laughs> งูแล่นตัดหน้าแบบนี้ เห็นเพิ่นว่าเนาะค่ะ โบราณเพิ่นว่า อันงูตัดหน้านี่สิโชคสิหมานว่าซั่นเนาะพี่น้องมาไปเบิ่งกันค่ะ ตามมาเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะพี่น้องจุลีค้อนตามมานำคือเก่าละมื้อนี่นี่ นี่นี่ ในตาก็มี มีมีดตัดขาเห็ด มีสเปรย์มี แล้วก็มีนกหวีด เคยมี เอฟ ซี ถามจุลี่เข้ามาว่า พี่จุลี่พกนกหวีดให้หยัง <laughs> พกไว้แต่ไล่สัตว์ป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าป่าผู้เดียวนี่ต้องเสียงดังไว้ก่อนน่ะ สัตว์ป่ามันจั่งสิย้านเนาะค่ะเนาะ โอ้บ่ได้ย่างโดนกะ เซาหาบเซาเฮยอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ไปบัดนี้ย่างต่อ บ่ได้ย่างขึ้นเขาโดน เมื่อยอีหลีอะพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเดะนี่ เว้าอีหลีอยู่นี่ เมื่อยคักเติบอยู่อะ จุลี่เก็บบลูเบอร์รี่ซุมื้ออยู่ จุลี่แข่งแดดแข่งฝนอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ย่างขึ้นเขาแบบนี้ค่ะพี่น้อง เมื่อยเติบอยู่เนาะพี่น้อง ก็ซั่วสิฮอดนี่ โอ้ สงสัยสิได้พักหลายทอดอยู่เด้อนี่ อีกอย่างหนึ่งก็จักสิหาทางเข้าป่าพ้อบ่บุนี่พี่น้องบ่ได้ย่างโดนเนาะค่ะเนาะ มามาถ้ามาลุ้นนำกันค่ะ ย้านเห็ดมันเน่าก่อน เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะ ไปซะนะเนาะพี่น้องเนาะย่างต่อเฮาอะ ขึ้น ย่างขึ้นเขาต่อ มาฮอดป่าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง จุลีหัวก็ขึ้นมาฮอด ให้จุลีเซาเมีย <laughs> ให้จุลีเซาเมียแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เอานั่นเด้นะ โอ้ย ว่าสิไปนั่งเซาเมีย นั่นเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะ อุ้ย เอา นี่กับแม่นนี่ ไอ้ยะ เห็ดมันปู นี่ นี่กับแม่นเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ ว่าสิมานั่งเซาเมียได้นี่พี่น้องนี่ นี่นี่นี่ ไอ้ยะ ว่าแล้ว งูมันแลนตัดหน้า ว่าแล้วเขาสิโศกสิมาน ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ยบ่ทันได้เซาเมียเลยบัดนี้ เก็บ เห็ดต่อเลยบัดนี้ โอ้ เห็นเห็ดแล้วก็เซาเมียดอกค่ะ เอาหลายอยู่ตัวนี่ ไอ้ยะ นี่ขายาว ไอ้ยะ โอ้ดอกนี่ ดอกนี่บ่คือ คือบ่ล่ะฮึคืออยู่ดอกเนาะ ตัดตัดเอา เอา เอานั่นมันไว้ เดี๋ยวเราจุลีสิตัด นี่สิตัดรอๆนี่ สิตัดอันนะ อันนี้มันออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ นี่สิตัดเอานี่มันออก นี่ นี่นี่นี่ มันกินได้อยู่ค่ะ ที่เหลือมันกินได้อยู่ ตัดแต่มอง ตัดแต่มองมันอันนี้ อี คืออยู่ มาบ่เสียเที่ยว หลายดอกอยู่ค่ะ เอา โอ้ย ลีอยู่ใต้คอนก็มีค่ะ ลีอยู่ใต้คอนก็มีค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆน้อยๆนั่นคือสิบ่เอาจุลีสิเอาดอกใหญ่ๆนั่น เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ยินเสียงทางหลัง มันเสียงอย่างเบิ่งดู แนมดีๆก่อน ย่านสิงโตภูเขาคุบคอเอาบ่แม่นหยังดอก สิงโตภูเขา กับหมี ย่านสิงโตภูเขาย่านหมีคุบคอเอาแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ เอาบัดนี้เก็บต่อ นี่ก็แม่นเด้อนี่ อ๋อ จักสิเอาอันใดดี นี่ โอ้ อันนั้นเอาไว้ ปล่อยไว้หาเทียมันขึ้นอีก นี่ พวมขึ้นค่ะ พวมขึ้น กำลังแซ่บเด้นี่แบบนี้ นี่ก็แม่น โอ้ย น้อยๆ โอ้ย โอ้ย พลอย โอ้ย หัก นี่ พุ่น พุ่น แม่นเขาหมด โอ้ย อันนี้น้อยหลาย ขึ้นหลายอยู่ โอ้โห ฝน อันอาทิตย์ที่แล้ว ฝนตกดีบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้ว ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกอยู่ โอ้ สี่ห้ามื้ออยู่ค่ะ ฝนตกอ่ะ เอาเห็นบ่ ใบไม้บัง เด็ดขามันจักหน่อยกันเด้อค่ะ อุ้ย อุ้ย เต้นอยู่คือกบนี่ล่ะเฮ็ดก็ได้ เอาใบไม้ก็บัง ลางคนก็ว่าเอามีดมา คือบ่เอามีดตัด จุลีเฮ็ดมือเดียวเด้อค่ะพี่น้อง มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็เก็บเห็ดเนาะค่ะ มันบ่ถนัด ถ้าบ่ซั้นก็เก็บเก็บมารวมกันเที่ยเดียวแล้วก็นั่งตัด สิเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ นี่ เอาเอาเกิดอีกเด้อ ดอกนี้คือสิบ่เอานี่ เฒ่าแล้วให้เขาเป็นหน่อเป็นแนว อันนี้เด้พอใช้ได้บ่ อันนี้ โอ้ จนเห็ดเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง นี่ อืม เอา อืม ยะ ยะยะ ยะ พุ่นกับแม่นเด้อค่ะพุ่นดอกใหญ่อยู่ เอาดอกนี้ก่อน เอาน้อยๆอยู่น้ำกันก็ปล่อยให้เขาขึ้นซะนี่ ปล่อยให้เป็นโน่เป็นแนวซะไปอย่างนี้ โอ้ดอกน้อยก็ยังแซ่บแกงแซ่บค่ะ ดอกน้อยก็ได้เอาเอาซะสนะ เปลี่ยนใจอ่ะ เอาเป็นจังซี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยจุลีอะโลเล เสื้อบ่ค่อยได้ดอก <laughs> อู้นั่นขาหักไหม จังใดกะ ถิ่มไว้ให้เขาเกิดซะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ขาออกมาน้ำอยู่ค่ะนี่ อุ้ย อุ้ย เห็ดพลอยพลอย มันสด นี่บ่มีอยู่ค่ะมีอยู่ ดอกนี้ได้เอาบ่นี่ น้อยๆนี่ นี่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  โอ้อันนี้ขาอวบ อันนี้อวบ มูลูอยู่ คือคนเก็บนี่ล่ะนี่ อวบอยู่คือกันนี่ล่ะนี่ เฮ็ดก็ได้ โอ้ยพูนอีกพูนอีก เห็นบ่เนาะบัดนี้พี่น้องอ่ะ บ่เห็นก็ถ้าฟังจุลีภาคเอาเด้อค่ะพี่น้อง ว้าว โอ้ ห่วย สิเต็มตาแล้วเด้อนี่แม่ <laughs> ทีมงานก็แซวอยู่ ทีมงานเคยแซวอยู่โอ้ตากันน้อยหลายมันก็เต็มแล้ว เพิ่นเพิ่นว่า <laughs> ทีมงานว่าเนาะค่ะเนาะ โอ้เห็ดพลอยดีดีค่ะ ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ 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 โอ้ยเศร้าเมียแล้วจุลี่ก็ได้ มาพอเห็ด มาพอเห็ด จุ่มหนึ่ง พอเห็ดจุ่มหนึ่งเกือบเต็มตาว่ะ ปุระพี่น้อง ปาดเถอะ ลุยต่อกันเด้อสนะ คือสิบ่เซาเมีย เห็นเรามันไหม มีบ่ฟังทางนี้ นั่นมีอีกดอกหนึ่ง สองดอก นี่ สองดอก สามดอก เฮีย อู้สี่ดอก ห้าดอก เฮีย อู้บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฮาดอกหักแล้ววันนี้ ได้แต่ขา โอ้ยมันยังละเนาะบัดนี้ ได้ยินแต่เสียงค่ะ นี่อีกดอกนึง ได้ยินแต่เสียงวุ่นวันวุ่นวัน เสียวหลังไว้ละแฮะ แฮงมาผู้เดียวอยู่ โอ้ย เปิดหญ้าขึ้น โอ้ย เอา อืม พี่ยา พี่ยาคือนั่น เป็นกออยู่วันนี้แม่ นั่นพี่น้อง มีอีกบ่ล่ะเหรอ โอ้นี่เด้เนี่ย บ่ทันได้เอา ดอกนี้บ่ทันได้เอา อืม มีอีกบ่ อืม มีอีกบ่ ผู้ใดเห็นก็สะกิดสะกิดจุลี่แหน่เด้อค่ะเด้อ มีอีกบ่ อืม โอเค จุนี่คือสิซ้ำนี่ล่ะเบิ่งทรงอ่ะ แม่นบ่ล่ะนี่ โอ้ ดอกจนเน่าแล้วค่ะ นั่น เอ้า เออ เหี้ย เหี้ย เห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเหลืองเห็ดมันปู ตัดขาจากน้อยก่อนนะ อ่ะนั่งเซาเมียนะ จุลีว่าสิเซาเมียบ่ทันได้เซาเมียนะ เดี๋ยวจุลีตัดขาจากน้อยก่อนค่ะ โอ้ยยุงกระตอม ยุงกระตอมยุงก็ได้ จุลียังบ่ได้ทายากันยุงอยู่ มีอยู่เด้อค่ะยากันยุงก็ได้ยังบ่ได้ บ่ได้ฉีดมาบ่ได้ทามา บ่คิดว่าสิมาพ้อ เห็ดหลายปานนี้ค่ะพี่น้อง นี่ อ้าว เหี้ย ตัดไว้ให้เขาเป็นเชื้อเด้อค่ะเด้อนี่ บางคนว่าเจ้าคือตัดยาวแท้ กะ กินน้ำ กินน้ำเครื่องนึง จงไว้ให้เกิดน้ำเครื่องนึง คนละเครื่องเนาะค่ะเนาะ เอา อือฮึ นี่ <laughs> อ่ะ เกิดอีกเด้อ อืม อืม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  ฝนดี ฝนดีเขาเลยขึ้น หลายเติบ กำลัง กำลังอ่อนๆเพราะ เอ่อ กำลังอ่อนๆกำลังเอียงก็เขาเอิ้นนี่ กำลังพลอย กำลังพลอยค่ะพี่น้อง อ่ะลุยต่อป่ะนี่ นี่ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ นี่พออิ่มอยู่เด้อนี่ ว่าไปแล้วก็ได้ผู้เดียวอะแต่ว่า ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวจูลี่สิเลาะ สิเลาะต่อเด้อค่ะเด้อ เลาะต่อหม่องมันเคยขึ้นนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ จูลี่ก็มาเบิ่งหม่องเก่ามันหม่องมันเคยขึ้นนี่ล่ะค่ะ จากดอก สองดอกติ <laughs> โอ้เห็นมองนึงค่ะนะ นี่ หนึ่งดอกอุ้ย อวบขนาดค่ะ อวบปานก้นเก็บค่ะพี่น้อง เอ้าเห็นบ่ นี่ อีหยา เอาเกิดอีกเด้อ เอาเกิดอีกเด้อ อืม อวบค่ะสองดอกนี่ อวบปานคนเก็บเลย แม่นบ่แม่นบ่ อยู่มาแต่ไกลๆ ใช่จริงๆด้วย อืม โอ้ยอีกหม่องนึงพุ่นก็สิเต็มอยู่ได้นี่ คิดว่านะ แต่ว่าจูลี่คือสิบ่ได้ไปมื้อนี้เดี๋ยวจูลี่ รอป้านี่แล้วก็สิ โง่คืนลงบ้านแล้วก็สิไปส่งข่าวทีมงาน ถ้าเทียมมืออื่นทีมงานเพิ่นอยากมาเก็บน้ำ โอ้อันนี้ตุปูอยู่ ดอกนี้ตุปูอยู่ค่ะนี่นี่ดอกนี้ เป็นอวบอวบตุปู นี่ ป่านเจ้าของช่องอโรดนี่ ดอกนี้ก็ได้ เดี๋ยวจูลี่รอป้านี่แล้ว สิลงสิโง่คืนลงบ้าน บ่ไปป่าอื่นเด้อค่ะ สิไป ส่งข่าวทีมงานให้เพิ่นขึ้นมา ให้เพิ่นขึ้นมาเก็บ นี่ เพราะว่า ป่าเดียวเท่านี้จูลี่ก็ เต็มตาแล้วค่ะ นี่ โอ้ดอกนี้ใหญ่อยู่ มีบ่เลี้ยวเข้าไปหั่นน่ะ อืม อืมไม้ก็ล้มหลายหลายไม้ก็ล้มโอ้ยโอ้ยงาไม้ของสาย โอ้ยเบิ่งดอกฝุ่นไหม ป่าที่โท ดอกไงดอกมีแท้ เบิ่งดอกนั่น อุ้ย เบิ่งดอกนั่น ยา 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 โอ้ ป่าที่โท เฮ้ย <laughs> สามดอกอยู่น้ำกัน นี่ โอ้ย หายเหนื่อยเลย มาเจอแบบนี้หายเหนื่อยเลย โอ้ โอ้ยขาได้ไปเอาดอกน้อยๆอยู่ ดอกใหญ่ๆอยู่พี่ ลุงดอกใหญ่ๆอ่ะ นี่ เบิ่งดูล่ะ เต็มตาแล้ว เบิ่งมึงนี้ไปเบิ่งมึงนี้ นั่นก็อีกดอกนึง เฮ้ย พี่น้องก็สิว่าดอกนึงอยู่ซ้ายก็สิว่าติเนาะ นี่เด้ เขาหมุนอยู่นี่ดอกน้อยๆนี่ เอาขาหัก เอาได้ซ้ำนี่ก็เอา อย่า นี่เด้อค่ะปลา ปลาเห็ด ปลาเก้าจุลีละเด้อค่ะพี่น้องจุลี หากินอยู่น้ำบ้านนี่ล่ะ หากินอยู่ป่าเก้านี่ล่ะ ไม่ได้ไปทางใดเด้อค่ะเด้อ นั่นก็อีกดอกหนึ่ง <laughs> ดอกนี่กะ อวบอวบ ตันตัน อวบอวบตันตัน คือมาดามนี่ละเอา โอเค มีอีกบ่ นี่เด้อค่ะสภาพป่า สภาพป่าค่ะหกเติบอยู่ ป่าก็ได้ โอ้แล้วเบิ่งจุนี่ดูล่ะ ตื่นเต้นแท้วะ เป็นตาตื่นเต้นนำจุลี่บ่ค่ะพี่น้องนี่ ได้อีกจุหนึ่ง <laughs> จุหนึ่งนี่จุหนึ่ง น้อยๆนั่งขาหัก โอ้มื้อแลงนี่จุลี่สิกิน ซุปเห็ด มื้อแลงนี่ โอ้ เอาเห็นบ่ ตาก็เบิ่งแต่ ตัดขาเห็ด ตาบ่ได้เบิ่งกล้อง เอาขอโทษเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ จังที่บอกเฮ็ดมือเดียว อืม นี่ อ่ะอืม อืม อืม นี่นี่ เอ้ยซุมนี้สิเอาบ่น้อบัดนี้ <laughs> มันคือดอกน้อยแท้ <laughs> เลือกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเต็มตาแล้วจุลี่เลือกแล้วเด้อบัดนี้ เอา จงไว้อีกจากมือสองมือ จงไว้อีกจากมือสองมือมันสิใหญ่ให้บ่ฮึพี่น้อง จุลี่สิจงที่เหลือไว้ <laughs> ถ้ามาเบิ่งอีกมือสองมือเบิ่งมันสิ เบิ่งมันสิใหญ่ให้เฮาบ่ เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ <laughs> เพราะว่ามันดอกมันได้น้อยนึงแหม นี่ ดอกมันน้อยๆนึง แต่ว่าก็ติแกงแซ่บอยู่เด้นี่จุลี่ว่าเนาะ พี่น้องเนาะว่าบ่ดอกน้อยๆแบบนี้ ดอกน้อยๆนี่ก็สิ เป็นแต่ แกง เป็นคำเป็นคำกิน นี่บ่ต้องไป ไปตัดไปสับให้มันยากนี่ ดอกละคำดอกละคำ นี่ได้จักคำแล้วนี่ สองสี่หก หกคำ หกคำอิ่มแล้วล่ะ ไปเซาซะนะพี่น้อง <laughs> เอ้ย โดนๆ จะได้เว้าได้หัวกับพี่น้อง จูลี่บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจูลี่ยุ่ง เก็บอันบลูเบอร์รี่อยู่ มื้อนี้จูลี่เซาขายเป็นมื้อแรกเด้อค่ะ มื้อแรกจูลี่อะพาพี่น้องเข้าป่าเลยนี่ มื้อนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด อิหยังหึ ตุลาติหึ สิงหาหรือตุลาละเดือนนี้พี่น้อง สิงหาด้วยเนาะ สิงหาค่ะ สามสิบเอ็ด สิงหา นี่ได้เต็มตาค่ะ ไป